วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 พลตำรวจโทบุญยรัตน์ พุกเวศ นายแพทย์สบ8โรงพยาบาลตำรวจ ในฐานะโฆษกโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยว่า พนักงานสอบสวนสภ.บางหลวง ได้ประสานนำตัวนางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อเด็กชายวัย 8 เดือนนำมาตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลตำรวจ เบื้องต้นทราบว่าพนักงานสอบสวนประสานมาให้ตรวจเกี่ยวกับสุขภาพจิต โดยเมื่อตรวจเสร็จแล้วแพทย์จะทำเอกสารส่งให้พนักงานสอบสวนโดยตรง เพื่อใช้ประกอบสำนวน ซึ่งรายละเอียดและผลการตรวจนั้นตนไม่สามารถให้ข้อมูลได้ ผู้ที่จะเปิดเผยข้อมูลได้ต้องเป็นพนักงานสอบสวนในคดีเท่านั้น ในส่วนกรณีที่มีการรายงานว่านางสาวนิ่มป่วยเป็นไซโคพาธหรือโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคมนั้น ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่กล้าแสดงความคิดเห็น เพราะอาจจะผิดหรือคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นรายละเอียดและขั้นตอนการตรวจให้เป็นดุลพินิจของแพทย์ในการพิจารณา และเมื่อเวลา 11:30 น.ของวันนี้ เจ้าหน้าที่ระดมกำลังลงพื้นที่หลังโรงเรียนวัดศิลามูล จังหวัดนครปฐมและถางป่าเพื่อดูบริเวณจุดที่ยังไม่เคยลงมาตรวจสอบ ในบริเวณดังกล่าวเป็นคลองลึกห่างจากบ้านพุทธและนิ่มประมาณ 500 เมตร โดยจุดนี้เป็นสถานที่อีกหนึ่งที่ที่สามารถเดินเท้าผ่านได้โดยที่ไม่มีใครพบเห็น และเป็นจุดที่ต้องสงสัยอีกหนึ่งที่คาดว่าเด็กอาจจะถูกนำมาทิ้งไว้ จากการสอบถามนายอดิเรกรื่นรู้สารอายุ 55 ปี อาชีพรับซื้อของเก่า และเป็นเจ้าของบ้านและที่ดิน คลองนี้เรียกกันว่าคลองเลี้ยงปลา แต่ไม่มีปลาแล้ว คลองนี้ลึกประมาณ 6 เมตร และมีตัวเงินตัวทองอาศัยอยู่มาก หากคิดว่าเป็นจุดที่เด็กถูกนำมาทิ้งจริง คงไม่มีแม้แต่ซากเหลือ เพราะเป็นจุดที่ตัวเงินตัวทองอาศัยอยู่เยอะ นายอดิเรกเปิดเผยว่า ถ้าหากเด็กจะจมน้ำในจุดนี้จริง คงเป็นไปไม่ได้ ถ้าจมต้องเจอ หากหาเด็กไม่เจอ เป็นไปได้ว่ามีคนลักอุ้มไป จู่ๆเด็กจะหายตัวไปได้อย่างไร ตัวแม่เองนั่นแหละที่รู้ดีที่สุด ถามคนอื่นก็คงไม่ได้ การค้นหาเป็นไปอย่างเข้มข้น เจ้าหน้าที่ใช้โดรนในการบินจับความร้อน เพื่อตรวจสอบหาความร้อนในบริเวณบ่อปลา และห่างจากบ่อปลาไปประมาณอีก 200 เมตร จะมีดงปรือ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคลองที่ใช้โดรนบินในการติดตามค้นหา และยังไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด